เติบเติบเติบนะครับเอากำลังถ่ายรูปรวมนะครับ หาหนุ่มร้อยเอ็ดให้ดูภาพก่อนนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจับภาพนิดนึงนะครับให้ถ่ายให้ได้ไหมได้ได้ครับได้ โอเคครับนะครับ พอดีนะครับเป็นกับขอไอ้นุ่มเลดถ่ายภาพให้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับน่ารักน่ารักนะครับสำหรับทีมงานของสาธารณสุขทางนะครับนนทบุรีนะครับพี่น้องนะครับ มาทำความสะอาดกันนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาเป็นบรรยากาศนะครับทำความดีนะครับเอาเป็นบรรยากาศของทรายเล่เฮานะครับเอาเห็นพี่น้องทางไกลเป็นกระมาว่ามันบ่สะอาดนะครับเอาหลังจากทำแล้วนะภาพบรรยากาศจังเห็นนะครับพี่น้องนะครับบางหันกับขยะเต็มไปหมดนะครับพี่น้องเด้อนะครับเอาบรรยากาศขยะหลายๆนะครับ เอาของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเป็นกระจะนะครับ เอานะครับของสาสุขนะครับพี่น้องนะครับ อ่าก็จะมีภาพได้นะครับภาพได้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะครับ ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทางนนทบุรีนะพี่น้องนี่นะครับเอาเป็นมาทำความสะอาดให้ทางบางแสนนะครับ เอากิจกรรมนี่ก็ขอให้มีไป เรื่อยๆนะพี่น้องเด้อนะครับ โอเคครับ เอานะครับ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศดีๆของทีมงานสาธารณสุขกันมาให้ความสะอาดให้นะครับเพื่อรีพิรุมละเอียดกระไดพอดีพอดีบรรยากาศนะพี่น้องนะครับ นะครับเอานะครับเก็บแล้วเพิ่งเก็บไปใส่ถังขยะนะครับ เอานะครับหลังจากขยะหลายๆนะครับเพิ่นก็เอาเรียบร้อยนะครับ อ่าก็คงจะเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับ อ่าครับของพี่น้องสาธารณสุขทางนนทบุรีนะครับเป็นมานะครับมา จัดกิจกรรมนะครับเอาทำความดีนะครับพี่น้องนะครับ เอาคงเป็นบรรยากาศนะครับ ขอขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆครับครับโอเคครับครับนะครับเอานะครับวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับหาดบางแสนต่อกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะครับ เบิ่งหาดบางแสนกันนะครับ หาดบางแสนกันพี่น้อง